Wanna do. Dipping out of big cities like a pontoon. It's a fast life, it's an attitude.
ลิซ่า BLACKPINK หรือ ลิซ่า ลลิษา มโนบาล กำลังจะสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ในฐานะศิลปินหลักที่งาน Global Citizen Festival สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นเทศกาลดนตรีระดับโลกที่มีความยิ่งใหญ่และเป็นที่รอคอยมากที่สุดของปี งานนี้จัดขึ้นเพื่อสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับปัญหาสังคมต่างๆ และส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาสำคัญของโลกเช่นความยากจนการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนทั่วโลกเทศกาลดนตรีนี้จะจัดขึ้นที่เซ็นทรัลพาร์ค เซ็นทรัลพาร์ค ในนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันยี่สิบสี่ การประกาศครั้งนี้มาพร้อมกับความสำเร็จที่ลิซ่าได้รับจากผลงานเพลงล่าสุดอย่าง Rockstar และ New Woman ที่เธอได้ปล่อยผ่านค่ายหลุดซึ่งเป็นค่ายเพลงที่เธอก่อตั้งขึ้นเองร่วมมือกับ อาร์ ซี เอ Record ในการโปรโมทเพลงโดยยังคงถือครองลิขสิทธิ์เพลงทั้งหมดของเธอนับเป็นก้าวสำคัญในเส้นทางการเป็นศิลปินเดี่ยวหลังจากที่เธอได้ออกจาก วาย จี Entertainment ในปี สองพันยี่สิบสาม เพลง Rockstar ของลิซ่าไม่เพียงแต่สร้างความฮือฮาในวงการเพลงเท่านั้นแต่ยังติดอันดับหนึ่งในชาร์ต Billboard Global สองร้อย อี เอ็กซ์ แอล ยู เอส และ No สี่ บน Billboard Global สองร้อย และเข้าถึงอันดับ เจ็ดสิบ ใน Billboard Hot หนึ่งร้อย ซึ่งเป็นชาร์ตที่ทรงอิทธิพลที่สุดในวงการเพลงโลกนอกจากนี้เพลง New Woman ซึ่งเป็นการร่วมงานกับนักร้องชื่อดังโรซาลีอายังได้รับคำชมจากนักวิจารณ์และแฟนเพลงทั่วโลกอีกด้วย การแสดงในงาน Global Citizen Festival ครั้งนี้นับเป็นการแสดงโซโล่ในเทศกาลดนตรีระดับโลกครั้งแรกของลิซ่า และเธอได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งใน Headline Headliner หรือศิลปินหลักของงานโดยเป็นการเข้าร่วมกับศิลปินชื่อดังระดับโลกเช่น Post Malone The Hawkcat Jelly Roll Rauw Alejandro และ host ของงานคือฮิวจ์แจ็คแมนนักแสดงชาวออสเตรเลียชื่อดังผู้ที่เป็นที่รู้จักในวงการบันเทิงทั้งในบทบาทนักแสดงและนักร้อง การที่ลิซ่าจะขึ้นเวที Global Citizen Festival ในปีนี้เป็นการบ่งบอกถึงสถานะความนิยมระดับโลกของเธอและเป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าเธอสามารถก้าวขึ้นมาเป็นศิลปินเดี่ยวที่มีอิทธิพลอย่างสูงได้การเข้าร่วมในเทศกาลนี้ยังมีความหมายพิเศษเพราะ Global Citizen Festival เป็นงานที่มีวัตถุประสงค์เพื่อใช้เสียงเพลงและการแสดงออกของศิลปินเพื่อนำพาให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในสังคมและโลก ในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของงาน Global Citizen Festival ยังได้ยกย่องลิซ่าว่าเป็นแรปเปอร์นักร้องและนักเต้นที่รู้จักกันดีในฐานะสมาชิกของวงเกิร์ลกรุ๊ปเคป๊อประดับโลกอย่าง BLACKPINK และระบุว่านี่เป็นการเข้าร่วมครั้งแรกของเธอบนเวทีระดับโลกนี้ ซึ่งนับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการสร้างประวัติศาสตร์การเป็นศิลปินเดี่ยว งาน Global Citizen Festival ในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงเทศกาลดนตรีทั่วไปแต่ยังเป็นโอกาสที่สำคัญในการสร้างความตระหนักรู้ในประเด็นสำคัญของโลกการรวมตัวกันของศิลปินชั้นนำเช่นลิซ่าและการใช้เสียงเพลงเป็นเครื่องมือในการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงโลกไปในทิศทางที่ดีขึ้น